คน ยืนหยัดหนึ่งศตวรรษเสมพริ้งพวงแก้วประกาศเกียรติแน่แนวประจักษ์แล้วผลความดี ผู้สร้างสรรค์ผู้สร้างงานอันมากมียืนหยัดในชีวิตสู่ร้อยปีเสมพริ้งพวงแก้ว ตำนานเลือดนักสู้เรื่องร้องอยู่อย่างว้าแววส่องแสงที่พาแผ่วประดุจแก้วเจียระไน หนทางคนทำทางไม่จืดจางและร้างไกลหมื่นแสนผู้ยากไร้ประทับไว้ในใจชน แล้วคราวนี้จะเอาขึ้นท่อนไหนอะไรยังไงก็
อืมอืมอืม
ตามแต่สะดวก
ตอนนี้เสร็จแล้วก็มีดนตรีหน่อยก็ได้ใช่ไหม
ครับได้
ต้องเปลี่ยนจังหวะไม่ต้องปุ๊บนะกลัวจะ
ไม่ ตามความเหมาะสมของมันอะ
โอเคได้
ให้มันลื่นไหลฟังแบบสบายๆเนื้อหา
อ่ะชื่อแบรนด์
ชื่อเพลงหนึ่งคนยืนหยัด
ครับโอเคครับ ดีๆนะครับ
<laughs>